มาแล้ว มื้อนี้มีกุ้ง มื้อนี้มีกุ้ง มาเร็วลูกมาเร็ว เอาเอาเอาถ้วย แจกถ้วยกันก่อน แจกถ้วยกันก่อน ล้อมวงกันเข้าไป ก็เป็นเงินเดือนของแม่พัดกับของแม่นัทมนต์เด้อจ้าเด้อ พี่เมฆเข้ามาก็ให้พี่เมฆซื้อกุ้งมาให้น้องๆจ้า นี่ละจ้าเทิงกุ้งเทิงปลาจ้า มื้อนี้ก็กินกุ้งไปจ้า นี่มีโตใหญ่จ้า มื้อนี้โตใหญ่มากเลย เอาคนละโตก็อิ่มแล้วล่ะลูก เออ เอาไว้กินมื้อใหม่นำแหน่ กินโดนๆอย่ากินปม เออ กินพอแซ่บกินพออิ่มก็พอเนาะลูกเนาะ นี่ละจ้าได้เงินเดือนจากแม่นัดกับแม่พัดเด้อจ้าเด้อ ก็มาซื้ออาหารการกินให้น้องๆจ้า จากอีแม่ก็ได้แอบกินนำน้องจ้า <laughs> ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลามาจ้า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอีแม่ก็ดีใจหลายหลายจ้า น้องๆได้เงินจากแม่ฮักเนาะจ้าเนาะส่งมาให้เป็นเดือน สิ้นเดือนแม่แม่ก็ส่งมาให้จั่งซี้ แม่ก็ได้มีเงินไปซื้อกุ้ง ให้พี่เมย์ซื้อกุ้งมาให้น้องกินจ้าของแต่ละเดือน เดือนหนึ่งก็ได้กินประมาณหรือสองหรือสามครั้งนี่แหละจ้า นี่อีแม่ก็ให้น้องๆกินจ้า จากอันใดที่น้องชอบชอบอีแม่ก็ซื้อให้น้องกิน น้องได้กินแล้วอีแม่ก็แอบพอได้กินกับน้องจ้าพี่น้อง อีแม่ก็ขอขอบคุณแม่พัดกับแม่ณัฐมนต์เด้อจ้าเด้อที่ส่งเงินเดือนมาให้น้อง น้องก็ได้บ่อดบ่อยากจ้า อยากกินอันใดอีแม่ก็ไปซื้อมาให้น้องกินจ้า น้องกินแล้วอีแม่ก็ได้พลอยได้กินกับน้องๆจ้าพี่น้องเอ้ย ตามลำพังอีแม่แล้วก็บ่ค่อยได้ซื้อให้น้องกินดอกจ้าบ่ค่อยมีสตางค์นี่แม่ฮักเพิ่นส่งเงินเดือนมาให้เพิ่นก็ได้กินอิ่มหนำสำราญกันจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง กินกุ้งก็ได้กินกุ้ง อยากกินปลาก็ได้กินปลาจ้า อีแม่ก็พลอยได้กินพอได้อิ่มหนำสำราญไปกับลูกๆจ้าพี่น้องเอ้ย อีแม่ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่พัดกับแม่ณัฐมนต์นะจ้ะเนาะ ก็ขอให้ครอบครัวคุณแม่ทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวย เป็นผู้ให้ก็ขอให้ได้เป็นผู้รับตอบแทนไปหมื่นเท่าล้านเท่าเด้อจ้าเด้อ น้องๆได้กินอิ่มหนำสำราญก็มีความสุข อีแม่ก็พลอยปลื้มพลอยมีความสุขไปนำเด้อจ้า